สวัสดีครับเพื่อนๆ เคนเองก็ในคลิปนี้เคนจะมาแบ่งปันวิธีการเพิ่ม logo ของเราลงไปในวิดีโอที่เราทำการตัดต่อด้วยโปรแกรม iMovie สิบ ของเคนจะเป็นเวอร์ชั่นที่เก่ากว่าปัจจุบันนิดหน่อยก็คือของปัจจุบันจะเป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด ใช่ไหมทีนี้วิธีการเพิ่มวิธีการอะไรเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน อ่าเรามาดูกันเลยดีกว่า สิ่งแรกที่ต้องเตรียมก็คือ logo ของเราแบบพื้นหลัง transparent หรือโปร่งใส พอเตรียมเสร็จปุ๊บ เราก็เปิดเข้ามาในหน้า iMovie ของเรา ซึ่งเราทำการตัดต่อไว้เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ใส่ logo อย่างเดียวปิดท้าย วิธีการใส่ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร อย่างเช่นตอนนี้จะเห็นว่าเคนยังไม่ได้ใส่อะไร ทีนี้เคนจะเริ่มใส่ก็คือ drag and drop ลงมาเลย อ่ะ แล้วก็อยากให้ logo แสดงนานขนาดไหนก็ยืดระยะไปตามที่ต้องการ สมมุติว่าเคนยืดแค่พอหน้าจอนี้เนาะ เสร็จปุ๊บเราลงมาดู preview ดูเนี่ย เราจะเห็นว่า logo อ่ะมันบังหน้าจออยู่ ซึ่งมันจะเป็นอันใหญ่ๆแหละ ตอนแรกมันจะเป็นอันใหญ่ๆตลอด วิธีการแก้ไขทำให้มันแบบเป็น logo เล็กๆ ก็คือกดคลิกที่ตัว logo ที่เรา add มา เลือก crop ตรงนี้สัญลักษณ์ crop cropping กดปุ๊บ ตรง up ตรงสไตล์ตรงนี้เราก็เลือกเป็น crop to fill เสร็จเราก็จะได้กรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งอันใช่ไหมเราก็ลากกรอบนี้ให้คุมรูปภาพของเราทั้งหมดอย่างนี้ เสร็จปุ๊บกด crop หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง เราจะได้แล้ว ตอนนี้รูป logo เราจะพอดีหน้าแล้วจากที่มันซูมเมื่อกี้ หรือบางคนอาจจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็โอเคเลยไม่ต้องปรับแต่ง แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายมาเลือกที่เมนู Video Overlay Settings กดไปปุ๊บ อ่ะ ตรง Option ตรงนี้ ปกติมันจะเป็น Default เป็น Cut Away เราเลือกเป็น Picture in Picture แล้ว logo เรามันก็จะย่อลงไป ทีนี้เราก็เลื่อน เลื่อนเลยอยากให้ logo ของเราอยู่ตรงไหน อยู่ อยากให้อยู่มุมซ้ายบน ซ้ายล่าง อยากให้ขนาดขนาดไหนก็เลื่อนขยายขนาดเอาเลย อืม แค่นี้เองเสร็จแล้ว ทีนี้เลื่อนดูไทม์ไลน์ของเรา เราก็จะเห็นว่าตรงนี้มี logo เราแปะขึ้นไปแล้ว อืม ตามที่เราใส่ตามระยะเวลาที่เราเลือกเลย เห็นไหมเราสามารถ add logo ลงไปได้ง่ายๆเท่านี้เอง ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ